รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
190 191 192 คุณผู้ชมครับ นี่เราเหลืออีกเพียงแค่ 174 วันก็จะครบ 1 ปีแล้ว โอ้ my god เวลาผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินนะครับ แต่ Home Buyers Guide ไม่ไปไหนอย่างแน่นอนครับ สวัสดีก่อนเลย ผมแอนดี้เขมภูครับทำเลได้เด่นโครงการได้ดี เดี๋ยววันนี้จะพาไปหาคุณเองเลยฮะ ถึงที่หน้าจอของคุณครับ โอ้โห วันนี้วันเวลาผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินไม่น่าเชื่อเลย
พี่ดีครับ
ครับ
พี่ดีจะนับวันในปฏิทินทำไมพี่ ไร้สาระ พี่ดีรู้ไหม เราจะมีรถไฟฟ้าดอนเมืองสุวรรณภูมิแล้วนะพี่ รู้ยัง
มีรายงานข่าวมาแล้วนะคะว่ากระทรวงคมนาคมจะเดินหน้าโครงการรถไฟฟ้าเชื่อม2สนามบิน ก็คือสนามบินดอนเมืองแล้วก็สนามบินสุวรรณภูมิ โดยจะต่อขยายเส้นทาง Airport Link จากที่มีอยู่เดิมนะคะ สิ้นสุดที่สถานีพญาไทก็จะทำต่อออกไปจนถึงสนามบินดอนเมืองเลยทีเดียว ก็จะมีสถานีเพิ่มเติมเข้ามาอีก 5 สถานีค่ะ นั่นก็คือสถานีราชวิถี สถานีกลางบางซื่อ สถานีบางเขน สถานีหลักสี่ แล้วก็สถานีดอนเมือง โดยใช้ระบบเดินรถเดียวกับ Airport Link ที่มีอยู่เดิมนะคะ ซึ่งหากเป็น City Line แล้วก็จะจอดรับส่งทุกๆสถานี เพราะฉะนั้นก็จะใช้เวลาเดินทางจากดอนเมืองถึงสุวรรณภูมิประมาณ 50 นาที ส่วน Express Line นะคะ จะจอดรับส่งเฉพาะที่สถานีสำคัญค่ะ นั่นก็คือสถานีดอนเมือง บางซื่อ มักกะสัน และสุวรรณภูมิ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 30 นาที แล้วไปเริ่มประมูลก่อสร้างภายในปี 2560 โดยมีกำหนดการที่จะสร้างเสร็จในปี 2562 ถึง 2563 ค่ะ
รู้แล้วใช่ไหมพี่
ครับ ขอบคุณครับ โอ้โห เป็นน้องที่ฉลาด แต่เออไม่หน่อย <laughs> อ่ะเอาเป็นว่านะครับ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวๆเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาแล้วกับทำเลเด่นของเราในวันนี้กับพหลอารีครับ
ช่วง Home Survey สนับสนุนโดย
เดอะมิราเคิลพลัสราชบุรี สร้างสิ่งที่เรารักเพื่อคนพิเศษเช่นคุณ โทร 0838000009 โมทีฟคอนโดพร้อมอยู่เปิดรับทุกไลฟ์สไตล์ที่เป็นคุณคุ้มกว่าใครให้มากกว่าแต่งครบเริ่ม 2,290,000 บาท
มันถูกอยู่แล้วครับพหลอารีครับทำเลนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ทางธุรกิจที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งเลย เพราะมีออฟฟิศสำนักงานใหญ่ๆอยู่ในโซนนี้ไม่น้อยเลยนะครับรถไฟฟ้า BTS ที่วิ่งผ่านก็คือสายสุขุมวิทที่เชื่อมโยงเข้าไปถึงพื้นที่ CBD หลักอย่างสุขุมวิทสีลม สาทรได้โดยตรงเลยนะครับ ซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ยชื่อชั้นของตลาดคอนโดมิเนียมย่านนี้เนี่ยก็ใกล้เคียงสูสีไม่น้อยหน้าไปกว่าพื้นที่สุขุมวิทเลยนะ จะบอกให้ โดยจุดศูนย์กลางของพื้นที่ก็คือสถานี BTS อารีนั่นเองครับ เพราะว่ารอบๆสถานีเนี่ยก็จะเป็นออฟฟิศสำนักงานขนาดใหญ่ทั้งนั้นเลย เป็น Head Office ขององค์กรชั้นนำทั้งภาคเอกชน และภาครัฐอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆเนี่ยตามมาอีกเพียบเลย ทั้ง Community Mall ร้านค้า ร้านอาหาร โดยเฉพาะในซอยอารีนะครับ เลือกชิมกันเพลินเลยทีเดียวครับ อ้าว คราวนี้เนี่ยมาดูตลาดคอนโดในโซนนี้บ้างดีกว่าครับ ยิ่งใกล้ BTS อารีเท่าไหร่ ราคาก็ยิ่งสูงมากๆ แบรนด์เนมก็มีให้เลือกหลายเจ้ากันเลยทีเดียว โดยราคาตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ตารางเมตรละ120,000ถึง130,000 บาทขึ้นไปครับ หรือตกยูนิตละ 3-4 ล้านบาทสำหรับห้องขนาด 28-30 ตารางเมตร จากนั้นราคาก็จะลดหลั่นลงไปตามระยะห่างจากสถานีหรือถนนใหญ่นะครับ โดยราคาเฉลี่ยนะครับสำหรับโครงการที่อยู่ในซอยฝั่งเลขคี่ จะสูงกว่าโครงการที่อยู่ในฝั่งซอยเลขคู่เล็กน้อยครับ เช่นตึก Low Rise ในฝั่งเลขคี่เนี่ยราคาขายอยู่ประมาณ 90,000 ถึง 100,000 บาทต่อตารางเมตร ส่วนฝั่งเลขคู่นะครับก็ยังมีบางโครงการเนี่ยที่ราคาสตาร์ท 80,000 ไปปลายๆห้องละ 2 ล้านกว่าบาทเท่านั้นเองครับ ยังพอหาได้อยู่นะ ยังไงรีบกันหน่อยละกัน สำนักงานใหญ่ก็มี community mall ก็มีร้านอาหาร โอ้ยคุณสามารถเดินไปไหนมาไหนแถวนี้เนี่ยได้อย่างสบายเลยทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่ผมก็ถือว่าแถวนี้เนี่ยพหลอารีเนี่ยน่าจะเป็น New CBD แต่วงเล็บว่า Little ใหม่แล้วกันนะครับ เพราะสำคัญก็คือ นี่ครับ รถไฟฟ้ามีให้ถึงที่หมายที่คุณอยากไปเลยแล้วกัน แต่ต้องยอมรับว่าคนก็จอแจเยอะแยะอะไรนะครับ ไม่อยากได้ความจอแจแต่อยากอยู่แถวนี้ คุณครับ คุณพูดมาแบบนี้คุณเหมือนดูถูกผมเลยถ้าผมหาไม่ได้ หาให้ได้สิครับ ผมมีหนึ่งโครงการที่ผมบอกเลยว่า อยู่พหลอารีและเลิศมากไฮโซโหหิ้วจริง ๆ ถ้าไม่เชื่อที่ไหนสักครู่เดียวครับ
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย
ฟอเรสสาทรเรสซิเดนต์คอนโดพร้อมอยู่เฟอร์ครบชุดเพียง 2 ยูนิตสุดท้ายโทร 0891615996 โมทีฟคอนโดพร้อมอยู่เปิดรับทุกไลฟ์สไตล์ที่เป็นคุณคุ้มกว่าใครให้มากกว่าแต่งครบเริ่ม 2,290,000 บาท
สวยไหมครับคุณผู้ชมครับ ผมบอกเลยว่าสวยมากและรวมไปถึงเนี่ย insight ของที่นี่คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกผู้ชมเข้าสู่โครงการที่ผมบอกเลยว่าถ้าได้มาอยู่แล้ว คุณจะรู้สึก savvy นี่ savvy ว่ากูรูถูกไหมฮะ ซึ่งแน่นอนครับที่นี่คืออีกหนึ่งโครงการใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่า Savvy พหลอารีนั่นเองครับ ที่เขามีสิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนใคร และถ้าในย่านนี้แล้วคงจะไม่มีใครเหมือนเขาเหมือนกันครับ เพราะเขามี innovation รูปแบบใหม่ ที่ตอนนี้ผมกำลังมองจากโมเดลตรงนี้อยู่ว่า เอ๊ะ มันคืออะไร เพราะว่าทุกสิ่งอย่างสีอะไรดูดีหมดนะฮะ Facility ด้านบนนี้ก็สวยงาม แต่มันคืออะไรเนาะ
มันคือ auto parking ครับผม
มันคือ auto มาโทสวัสดีครับโอ้โห
ครับสวัสดีครับ
สบายดีไหมเอ่ย
ครับสวัสดีครับผม
นี่คือคุณพรูครับท่านเจ้าของของ Savvy พูดแล้วมันแซ่บมากเหลือเกิน
ครับสวัสดีครับ ครับ
นะฮะ Savvy นี่คือคอนเซปต์ยังไงฮะของโครงการ
Savvy จริงๆ Savvy แปลว่าผู้ที่รู้จริงในเรื่องต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น like tech savvy ใช่ไหมครับ
ถูกต้อง ครับผม
อันนี้เราก็คิดว่าคนที่จะมาซื้อเราเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่เข้าใจในเรื่องการเลือกซื้อคอนโด เพราะว่าต้องมีประสบการณ์แล้วต้องเข้าใจว่าจะเลือกซื้อคอนโดแบบไหนที่เหมาะกับตัวเขาครับผม
สุดยอดมากโอเคเลยครับ ของของเรานี่มีทั้งหมดกี่ยูนิตครับ
ก็เราเป็น Exclusive นะครับเรามีแค่ 66 ยูนิตเท่านั้นเอง
ว้าว 66 ยูนิตเอง
ครับ
มีกี่ type ครับ ห้อง
ตอนนี้จริงๆ room type เรามีทั้งหมด 6 room type นะครับก็มีตัวเลือกให้เลือกเยอะมากนะครับตั้งแต่ห้องสตูดิโอก็
โอเค
23 ตารางเมตร
ครับ
one bed เนี่ยมี 29 เป็นลักษณะครัวปิดนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ 34 เนี่ยเป็นลักษณะครัวเปิด นะครับเดี๋ยวคงจะพาเข้าไปดูห้องตัวอย่างนะครับแล้วก็จะมีห้อง
โหยอดเยี่ยม
2 ห้องนอนเนี่ยก็จะเป็นห้อง 45 ตารางเมตร
ครับ
แล้วก็ 60 กว่า 68แต่
เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห ให้มาเยอะขนาดนี้แล้ว นี่ผม late ไปไหมเนี่ยที่พาคุณผู้ชมมาที่ Savvy วันนี้
ครับ ยังเหลืออีก type หนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นตอนนี้เป็นไฮไลท์ของเราเลยคือห้อง duplex ก็เป็นลักษณะบ้าน
ยังเหลืออีกด้วย โอเค
2 ชั้น ก็คือห้องนอนอยู่ด้านบน
ครับ อืม
ห้องครัวและ living อยู่ด้านล่างครับ อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเราเลย
โอ้โห ยอดเยี่ยมมาก
แล้วเราก็ยังเน้นเรื่องของ co-working space ที่อยู่ในส่วนกลางที่เอานิยมให้คนเข้ามานั่งทำงานร่วมกันในพวกนี้ครับ ตอนนี้ก็งั้นช่วงดาดฟ้าเนี่ยครับก็จะมีส่วนที่เป็นส่วนกลางนะครับ จะมี
อืม
ของสระว่ายน้ำแล้วก็มี sky deck นะครับให้คนสามารถมานั่งพักผ่อน
ครับ
ในช่วงเย็นๆ ในส่วนที่อยู่ดาดฟ้าอีกส่วนนึงก็คือของฟิตเนสนะครับ
อยู่ตรงนี้
อันนี้เราก็อยู่ตรงนี้นะครับผมก็ลักษณะว่าคือจะออกกำลังกายจะฟิตเนสจะว่ายน้ำจะนั่งอ่านหนังสือชิลๆเนี่ยอยู่บนดาดฟ้านี่ถือว่าจบเลยที่เดียว
ครับ อันนี้สระนี้ก็เป็นสระระบบน้ำเกลือ
ครับใช่ครับ
ยาว
13 เมตรครับผม
13 เมตร คราวนี้ส่วนของตัวระบบที่เราบอกเป็น innovation ของเรา
ครับก็จะมีที่เรียนว่ามี
นะฮะ
2 ส่วนนะครับก็คือที่อยู่ด้านล่างก็คือเป็น
ครับ
auto parking ก็จะเป็นลักษณะเครื่องจอดรถนะครับที่ตรงนี้จะจอดรถได้ทั้งหมด 17 คัน
ครับ
นะครับแล้วก็เป็น conventional ที่บอกว่าจอดธรรมดามา 19 คันในเคสที่แบบว่า
อืม ครับ
เราก็จอดได้เลือกจอดได้ทั้ง 2 แบบนะครับ
โอ้เหลือเฟือมากอย่างนี้
ครับ
เราได้เห็นไปแล้วนี่เป็นภาพตัวอย่างนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูห้องกันดีกว่า
ครับครับ
เพราะว่าผมว่า มันต้องมีอะไรที่เซอร์ไพรส์ผมอีกแน่นอนเชิญครับ
ครับได้ครับเรียนเชิญเลยครับ
แพมแพมโอ้ my god
ครับเป็นไงครับสวยไหมครับ
สวยมากคุณผู้ชมครับมันแซวี่จริงๆอ่ะ
ครับ จริงๆครับจริงๆเราเรื่องของตกแต่งเนี่ยเราก็เลือกคัดมาอย่างดีนะครับที่เห็นทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เราให้หมดเลยนะครับยกเว้นพวก prop
เข้าใจได้
ครับ
คือโต๊ะครัว
เครื่องครัวเก้าอี้
ทุกอย่างให้หมด
โซฟา ชั้นวางทีวีนะครับแล้วก็ม่านให้ครับ
ม่านให้ไหม ม่านยังให้เลยคุณผู้ชมครับ
ครับผม ก็เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนี้ก็ให้ด้วยนะครับถ้ามากับ Home Buyer
โอ้โหขอบคุณมากขอบคุณมากๆจริงๆแล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามาเจาะกันเลยดีกว่า
<laughs> ครับ ครับ
อันนี้เป็นห้องไซส์อะไรนะฮะ
อันนี้เป็นห้องไซส์34นะครับผม
34 ตารางเมตร
ครับ ตารางเมตรครับผม
นะครับอย่างครัวนี่ให้ยังไงฮะเป็นไง
ก็ให้หมดเลยครับตอนนี้เราก็ให้เป็น top หิน สังเคราะห์นะครับแล้วก็ครับ
ครับ สีของเฟอร์นิเจอร์ให้แบบนี้ด้วย
ให้แบบนี้เลยครับผม
ขออนุญาตนะครับ
ครับผม
โอ้โหคุณผู้ชมครับดูสิครับ เลิศอะ
ครับ
เลิศอะมีอะไรอื่นอีกไหมฮะตรงนี้
จริงๆของเราเนี่ยก็เน้นเรื่องของการจะเอาเทคโนโลยีมาใช้นะครับผม
ครับ
ก็มีตั้งแต่เรื่องของ digital door lock พวกนี้ครับเป็นระบบสัมผัสนะครับ
ครับ
ก็ต้องมีทั้งหมด3ฟังก์ชันการ key ตัว number เข้าไปหรือว่าจะใช้คีย์การ์ดหรือจะใช้ระบบ manual ก็ได้นะครับอันนี้ก็เพื่อความสะดวกสบายนะครับอันนี้อีกอันนึงที่อยากแนะนำก็คือเรื่องของ
ครับ ครับ
Home Automation นะครับ
ฮะ
ตรงนี้ครับที่เห็นนะครับตัวเล็กๆเนี่ยครับจริงๆมันคือเซ็นเซอร์นะครับเอาไว้จับเวลาถ้าเราเดินเข้ามาในห้องเนี่ยเราสามารถที่จะ
ครับ
set mode ให้ได้ว่าให้ lighting เปิดให้แอร์เปิดหรือว่า อีกวิธีหนึ่งที่ใช้คือเป็นการที่ดูเรื่องของความปลอดภัย
อ๋อ
ถ้ามีคนเข้ามาในห้องเราโดยที่เราไม่รู้เนี่ย
ครับ
มันก็จะ alert เราว่ามีคนเข้ามาในห้องนะ
ก็คือผ่านโทรศัพท์มือถือ
ใช่ครับเป็นแอปพลิเคชันที่เราติดตั้งไว้ทุกห้องนะครับของที่อยู่ในโครงการเรา
อันนี้ให้ด้วยปะ
อันนี้ให้ครับจริงๆห้องนี้ต้องเรียนว่าเราเน้นความต่อเนื่องของพื้นที่นะครับ
ครับผม
เน้นความโปร่งเพราะว่าห้องเนี่ยถ้าเกิดดูจริงๆแล้วมันจะกว้างกว่าห้อง34ตารางเมตรทั่วไป
ถูกต้อง
เพราะว่าเราเล่นของ partition ตัวนี้นะครับจริงๆ partition ตัวนี้ก็ให้แบบนี้เลยดีไซน์แบบนี้
เฮ้ยเจ๋งมากเลยคุณพลุ
ถ้าดูนะครับเราก็ขออนุญาตเลื่อนนะครับ
โอ้โห
มันก็จะกั้นห้องให้เรา นะครับ
คุณผู้ชม แซวี่อีกแล้วนี่ก็คือให้แบบนี้คุณผู้ชมครับคือคุณไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วอ่ะ
ให้แบบนี้เลยครับผม ใช่ครับ
นี่โครงการนี้เขาดีมากแซวี่เนี่ยนะฮะแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ก็ให้แบบนี้อย่างนี้เข้ามาเสร็จปุ๊บคือคุณลองคิดดูซิว่าคุณแค่หิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้ามาจบเลยชีวิต
ครับ ครับผม ครับอันนี้อย่างที่อยากจะแนะนำคือว่าตู้เสื้อผ้าเราเนี่ยให้2ตู้นะครับวัยรุ่นสมัยใหม่เนี่ยก็เสื้อผ้าเยอะนะครับ
ครับ ถูกต้อง
ถ้าตู้เดียวเนี่ยคงใช้ไม่พอนั้นเราก็เอาทำให้แบบ2ตู้แบบนี้เลยหน้าต่างเนี่ยเราก็เน้นเรื่องของความโปร่งตั้งแต่พื้นจนถึงสุดขอบฝ้านะครับ
ก็ถือว่าโอเคมากครับอย่างนี้นะฮะแสงอะไรเข้ามาแบบได้รับพลังเต็มๆเลยทีเดียวนะฮะและส่วนด้านหน้านี้ก็มีระเบียงให้ออกไปเทควิวได้ด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับ มีระเบียงให้ออกไปครับผมครับผม
ยอดเยี่ยมมากครับมาดูฝั่งห้องน้ำบ้างดีกว่า
เชิญครับ
เชิญครับ จ๊ะเอ๋อ้าวโอ้โหมีเห็นเราด้วยนี่
อ๋อครับ
นี่ประตูสามารถเข้าออกได้สองทาง
ก็ดี ห้องนี้ก็คือออกได้ทั้งห้อง living แล้วก็ห้องนอนนะครับถ้าเรามีแขกก็ไม่ต้องเข้ามาผ่านห้องนอนเราครับผมใช่ครับผมครับ
นะ เราก็ล็อกตรงนี้ไว้ไง นะครับโอเคห้องน้ำก็ดูสวยอ่ะ
ครับ
คือมันเข้ากันไปหมดเลยอ่ะ
ครับก็สิ่งที่เห็นก็ให้หมดเลยนะครับจริงๆเราก็ให้สุขภัณฑ์หลักๆในของโมเก้น
ครับ อืม
แล้วก็พวกกระจกที่เราให้ก็เป็นกระจกใหญ่เต็มบานอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นอ่างที่มาพร้อมกับลิ้นชักแล้วก็เป็นระบบ
ครับ โอ้
soft close เหมือนกันนะครับ
โอ้โหนี่โอ้โห
งั้นเราก็เน้นการใช้งานเน้นฟังก์ชันนะครับ
ครับผม
ห้องน้ำก็เราก็ให้พวก shower screen เรียบร้อยนะครับ
ครับ
แล้วก็ระบบของ ไอตัวของน้ำร้อนน้ำเย็นเนี่ยเราให้เป็น rain shower อย่างนี้
อืม
สิ่งที่ให้เนี่ยเราไม่ได้ให้เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเราให้เป็นเครื่องทำน้ำร้อนเลย
โอเคเยี่ยมอุ้ยชอบจังเลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรอย่างอื่นอีกเชิญครับ
ครับผม
นี่ครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็น
ครับ
Extra นี่ให้กับคุณผู้ชมได้เห็นว่านี่เป็นอีกหนึ่งห้อง
ครับ ครับ
ไซส์ 29 ตารางเมตรแต่ถ้าคุณเข้ามาแล้ว
ครับ
มันยังไงก็ไม่ใช่ 29 หรือเปล่า
ดูไม่เหมือน 29นะครับ
<laughs> วิธีการคุณแบ่ง layout อะไรต่างๆแล้วก็รวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์อันนี้ก็
<laughs> ครับ
fully furnished เหมือนกันให้อย่างนี้เลยหมดเลย
ให้อย่างนี้เลยเหมือนกันครับผม
คุณต้องมาดูเองคุณผู้ชมครับผมไม่รู้ว่าคุณจะ savvy ขนาดไหนแต่ผมบอกคุณเข้ามาแล้วคุณจะ
ครับ
savvy มากเพราะว่า
ครับ
คุณจะรู้จักวิธีการตกแต่งห้องอย่างมากขึ้นด้วยซ้ำและดูว่าอะไรยังไงของห้องที่
ครับ
เราควรจะต้องวางอะไรตรงไหนบ้าง
ครับ
สุดท้ายดีกว่าฮะก่อนที่เราจะต้อง say goodbye Savvy เนี่ยมีอะไรอยากจะเติมให้กับพวกเราอีกไหมฮะ
ก็อยากจะฝากโครงการไว้ด้วยนะครับเพราะว่าจริงซาบี้เนี่ยเราก็เรียกว่าคิดทุกเม็ดแล้วนะครับคิดทุกอย่างให้กับลูกค้าเพราะว่าเราก็เอาประสบการณ์ที่เราทำมาเนี่ย10
ครับ อืม
ปีเนาะแล้วก็มากลั่นกรองอะไรที่ดีเราก็เอามาเพิ่มให้มันดีขึ้นมาอีกนะครับ
ครับ
ฉะนั้นผมก็เชื่อมั่นว่าถ้าทุกคนมาดูแล้วก็คงชอบแล้วก็หวังว่าจะได้เป็นลูกบ้านของที่นี่นะครับผม
โอ้แน่นอนแน่นอนผมว่าต้องมีหลายห้องเลยจาก
ครับ
Home Buyers Guide นะครับและยิ่งได้บอกว่าถ้ามีอะไร
ครับ ครับ
ชอบอะไรตรงไหนบอกได้เลย
ครับยินดีครับผม
นะฮะ ผมก็ทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับเอาละตอนนี้ก่อสร้างไปไหนแล้ว
ครับ อันนี้จะเริ่มก่อสร้างเดือนสิงหาครับผม
อ๋อโอเค
ก็แผนงานก็ได้ประมาณสักปีหนึ่ง
1 ปี
ครับครับ1ปี
ก็แล้วเสร็จก็ประมาณสิ้นปีหน้า
สิ้นปีหน้าครับผมไตรมาส 4 ครับ
ก็โอเคอยู่นะ
ครับ
ก็รวดเร็วทันใจดีนะครับ
ครับผม
มีอะไรอยากจะเสริมหรือว่ามีอะไรตกหล่นอีกไหมฮะ
ครับก็
ด้วยห้อง
โดยห้องนี้ก็เราจะมีห้อง duplex นะครับที่เราตอนนี้ถือเป็นไฮไลท์ของเราถ้าใครสนใจห้อง2ห้องนอนที่มีการแบ่งฟังก์ชันที่สวยเนี่ย
ครับ ครับ
อยากเรียนเชิญเข้ามาดูนะครับเรายังมีอยู่
ที่ไหนเอ่ย
ก็ที่ site office นี่แหละครับแต่อาจจะไม่ได้มีห้องตัวอย่างแต่เรามีผังให้ดูครับผมครับ
อ๋อโอเค โอเคได้เลยนะครับราคาเริ่มต้นของ
ครับ
Savvy
ตอนนี้เริ่มสตาร์ทจะอยู่ที่29ครับผม
29 ก็คือห้องนี้เลย
29ครับผมตอนนี้อยู่ที่4ล้านครับผม
และขึ้นไปสูงสุดเลยอะประมาณ
ก็ประมาณ12ล้านครับผม
12 ล้านก็
ครับครับผม
โอเคนะคุณผู้ชมครับเอาละวันนี้ต้องขอบคุณคุณพลุมากๆนะครับที่วันนี้ให้เรามาเยี่ยมเยียนแล้วก็หวังว่าเจอกันโครงการหน้าเพราะเดี๋ยวโครงการนี้ก็หมดแล้ว
ครับ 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 ขอบคุณนะครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับ แซลวี่กันไปแล้วคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะไป B ไม่บอกว่า V อะไรแต่อยู่จากตรงนี้ไปเนี่ยนะ นิดเดียวครับ เพราะเขาอยู่แค่รัชดาและที่นั่นเนี่ยผมบอกเลยว่าก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน สักครู่เดียว
ข่าวดีสำหรับผู้ที่กำลังมองหาบ้านใหม่ ในทำเลใกล้โรงเรียนอัสสัมชัญแคมปัสพระราม 2 โครงการสารินอเวนิว หนึ่งในโครงการสารินซิตี้พระราม 2 ได้เปิดขายบ้านพร้อมอยู่ล็อตใหม่ 10 หลัง ในราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 2,990,000 บาท โครงการสารินอเวนิวมีจุดเด่นอย่างมากตรงทำเลที่ตั้ง ซึ่งอยู่บนถนนสายหลักก่อนเข้าสู่โครงการสารินซิตี้ จากทำเลที่ตั้งโครงการในระยะ 1 กิโลเมตร เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับชีวิตสมัยใหม่ครบครัน ทั้งโรงเรียนอัสสัมชัญแคมปัส คอมมูนิตี้มอลล์ ตลาดชุมชน และใกล้กับแหล่งงานสำคัญคือนิคมอุตสาหกรรมสินสาคร โครงการเป็นบ้านเดี่ยวและบ้านแฝดในสไตล์โมเดิร์นร่วมสมัยจำนวน 245 ยูนิต ปัจจุบันมีบ้านพร้อมอยู่ทั้งบ้านแฝด T11 พื้นที่ใช้สอย 126 ตารางเมตร และบ้านเดี่ยว T15 พื้นที่ใช้สอย 158 ตารางเมตร ทั้งสองแบบมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ จอดรถได้ 2 คัน พร้อมด้วยคลับเฮาส์และสระว่ายน้ำ รวมถึงระบบรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวด ไว้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ที่ต้องการที่อยู่อาศัยในสังคมคุณภาพ ปลอดภัย บ้านมีฟังก์ชันครบ รองรับการขยายตัวของครอบครัวในอนาคต อย่างบ้านเดี่ยวแบบ T15 พื้นที่ภายในบ้านกว้างขวาง เป็นบ้านแบบหน้ากว้าง ทุกฟังก์ชันถูกจัดวางต่อเนื่อง เชื่อมต่อ space ถึงกัน เพื่อการใช้พื้นที่ให้ได้ประโยชน์สูงสุด ส่วนชั้นบนมีพื้นที่พอเหมาะ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ห้อง master มีความกว้างขวาง สามารถจัดเป็นมุมนั่งเล่น และฟังก์ชันแบบ Walking Space ได้สบาย นอกจากราคาพิเศษแล้ว โครงการยังเตรียมโปรโมชั่นพิเศษเพิ่มเติมอีกมากมายสำหรับผู้ที่ตัดสินใจจองก่อนวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ แถมเครื่องปรับอากาศ ปั๊มน้ำ แท้งน้ำ กันสาดด้านหน้า ปูกระเบื้องโรงรถ ฟรีค่าโอน ค่าส่วนกลาง มิเตอร์น้ำประปาและไฟฟ้า สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ โทร 084-999-2000 หรือ www.sarincity.com
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย
คุณอะไรเวสเกต บ้านแสนสบายใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วง เริ่ม 3,080,000 บาท โทร 021506744-6
ก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่าคอนโดมิเนียมในโซนรัชดาภิเษกเนี่ยโอ้โห มีเป็น 10 10 แห่งเลย แล้วโครงการไหนล่ะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยมีความสุขในการอยู่อาศัยมากที่สุด วันนี้ครับแอนดี้จะพาคุณมาเจอกับอีกหนึ่ง choice ที่อยากจะแนะนำวีโน่รัชดา 32 ที่ตั้งโครงการที่อยู่ในทำเลที่มีความสงบและเงียบจริง ๆ ครับ เป็นส่วนตัวส่วนตัวห้องพักเป็นแบบ fully furnished ใช้เฟอร์นิเจอร์และวัสดุแบรนด์ชั้นนำครับ มาจัดตกแต่งให้คุณ ถ้าคุณพร้อมแล้ว มาหิ้วกระเป๋าและไปอยู่กันเลย สวัสดีพี่พรชัยครับ
สวัสดีครับน้องแอนดี้ครับ
โอ้โห วันนี้มาเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับ มาพร้อมกับ เสื้อผ้าทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้ว
กระเป๋า
เตรียมพร้อมจะไปอยู่เลย
โอ้โหยินดีมากเลยครับ
ครับอ่ะวันนี้อย่างที่บอกไปครับว่านี่เป็นโครงการนะที่ผมบอกใกล้จะเสร็จและสมบูรณ์แบบ 100%ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะก็ประมาณ 90% แล้วครับ
90% แล้วโอเคเลย
ฮะฮะนะฮะ ครับ
งั้นเราไปดูห้องกันเลยไหมครับจะได้รู้ว่าผมเนี่ยจะเอาเสื้อผ้าไปไว้ในตู้เสื้อผ้าเลยได้ไหมโอเคครับ
ได้ครับ ครับลองดูเลย
ไปเลยครับ โอ้ยดูสิครับ
โอเคไหมฮะอันนี้เราก็เป็น fully furnished เลยสำหรับยูนิตนะฮะทุกยูนิตเลย
ครับ ผมขออนุญาตวางกระเป๋าก่อนได้ไหมฮะเพิ่นว่าผมเอาทุกอย่างที่มีอยู่ในบ้านเอามาหมดเลยนะฮะอ้าวงั้น
อ๋อได้เลยครับ <laughs> หนักมากเลย
เดี๋ยวคนต้องให้คุณพรชัย
ครับ
พาเราเดินทัวร์หน่อยดีกว่าว่า อันนี้เป็นห้องไซส์ยังไงฮะ
ครับอันนี้เป็นห้อง 29.2 ตารางเมตรนะฮะแล้วก็เป็น
ครับ
one bed one bed เราจะมีอยู่ 2 แบบเป็นครัวปิดกับครัวเปิดอันนี้จะเป็นแบบครัวเปิด
งั้นก็มาดูกันเลยครับว่าพี่มีอะไรให้เราบ้าง
ครับก็ชุดครัวจะเป็นของทางสตาร์มาร์กนะฮะ
มา ครับผม
แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ตัวอื่นเนี่ยก็จะเป็น Modern Form หมดเลย
แบบนี้หมดเลยปะ
แบบนี้หมดเลยฮะแล้วก็ชั้นวางทีวีก็มีนะโซฟา
ครับผม
โต๊ะกลางนี่โต๊ะมีได้ฮะ
นี่ได้ไหม ได้หมดเลย โอ้โหดีมากเลยคุณผู้ชมครับ
ครับครับ
ตรงนี้ครับ ระเบียงของเราได้ไซส์นี้เลยใช่ไหมฮะ
ไซส์นี้ฮะขนาดนี้เลยครับก็วางเครื่องซักผ้าได้ที่เปิดหน้านะฮะ
โอ้
ครับ
มาถึงห้องนอนของเรา
นี่เป็นห้องนอนฮะ
ว้าว
ให้เกือบหมดยกเว้น prop นะฮะก็จะเป็นเนี่ยฮะเตียงนะฮะแต่ไม่มีฟูกนะครับแล้วก็ตู้เสื้อผ้าแล้วก็ตู้ข้างเตียง
ครับ ครับ
มีหมดเลยใช่ตรงนี้ก็เป็นดีไซน์เป็นกระจกบานค่อนข้างใหญ่
โอ้โห ครับ
ให้คนสามารถเปิดแล้วก็ อากาศถ่ายเทฮะฮะฮะ
ถูกต้องเลยนะครับ
ครับ
ตกลงแล้วพี่พรชัยครับ เรามีทั้งหมดกี่ type
ตอนนี้มีสตูดิโอกับ one bed ซึ่งมี one bed ทั้ง
ครับ
one bed ธรรมดากับ one bed ใหญ่ ทั้งหมดจริงๆไล่จริงๆคือ3
สาม type ด้วยกันนะครับ
ครับใช่ครับ
ราคาเริ่มต้น
ราคาเริ่มต้น1.7 ล้านครับตอนนี้สำหรับห้องสตูดิโอนะฮะประมาณ22ตารางเมตรแล้วก็อย่างห้อง
ครับ
one bed ที่เราดูกันเมื่อกี้เนี่ยก็ 29.2 ตารางเมตรก็จะประมาณเริ่มต้น2ล้าน 1ฮะ
โอ้
ส่วนห้องใหญ่สุดก็จะ2ล้าน5ใช่
วันนี้ขอบคุณพี่พรชัยมากๆ
ครับผม
ยังไงผมต้องขอลาพี่ไปก่อน
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
เสื้อผ้าต้องไปแพ็คใส่ห้องอีกโชคดีนะครับ
โอเคเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไม่มีแฟนเนี่ยก็แค่อยู่ลำพังครับ แต่ถ้าไม่มีตังค์เนี่ยโอ้ยลำบากเลยครับคุณคราวนี้นะฮะเพราะฉะนั้นคุณไม่อยากลำบากแล้วก็ต้องขยันเยอะๆครับ เดี๋ยววันหนึ่งถ้าคุณมีแล้วเนี่ยคนที่คุณรักใครที่อยากได้คุณเขาก็จะมาของเขาเองถูกไหมครับ แต่ถ้าคุณยังไม่รู้ทางว่าเอ๊ะจะไปกันยังไงเนาะจะไปหาที่หาทางไง นี่ไง Home Buyers Guide แวะมาที่ YouTube ของเราตรงนี้ได้เลยครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆ search คำว่า Home Buyers Guide นะครับ แล้วก็อย่าลืม subscribe กันด้วย นี่แค่นี้คุณก็จะรู้แล้วว่าทิศทางชีวิตของคุณนั้นต้องการอะไรบ้าน คอนโด ทาวน์โฮม แล้วแต่คุณเลยครับ หรือจะเป็น Facebook ตรงนี้ก็ได้ครับ คลิกไลค์กันเยอะๆครับ นั่นคือชีวิตของผม ผมอยากให้คุณ love me love Andy ไม่ต้อง love my dog ก็ได้ครับ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี Home Buyers Guide ทำเลเด่นโครงการไหนดี Andy จัดให้ครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ